อันนี้มีคนเอาตัวอย่างยามาขอซื้อยาไปต่างประเทศนะคะ นี่คือทั้งหมดที่เขาขอซื้อก็เลยซักประวัติไปว่ากินยังไงบ้าง คนไข้กินตามระดับความเจ็บปวดเหรอ ไม่เซอร์ไพรส์นะคะ คนไข้กินพร้อมกัน 3 เม็ด เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมเราถึงควรซื้อยากับร้านที่มีเภสัชกรเท่านั้นนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นยาไพร็อกซิแคมค่ะ ตัวนี้เป็นยาไดโคลฟีแนคค่ะ ตัวนี้เป็นยาไอบูโปรเฟนค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเราเรียกว่ายากลุ่มลดปวดอักเสบแบบโครงสร้างไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะ หรือว่าเรียกว่า NSAID เนาะ ซึ่งกลไกในการออกฤทธิ์เขาทำงานเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือจะไปลดการอักเสบ ลดสารอักเสบในเลือด แล้วก็ลดปวดเนาะ ซึ่งการกินด้วยกันแบบนี้ค่ะ ประสิทธิภาพของยาไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ตัวที่จะเพิ่มขึ้นแน่ๆก็คือผลข้างเคียงค่ะหนึ่งที่คนไข้จะต้องแลกมาก็คือกระเพาะทะลุค่ะ เพราะว่าอย่างตัวไพร็อกซิแคมเนี่ยก็เป็นพิษต่อกระเพาะมากๆแล้วเนาะ แล้วก็ตัวไอบูแล้วก็ตัวไดโคลฟีแนคเป็น conventional NSAID หมดเลย ก็คือเป็น NSAID กลุ่มเก่าจะมีผลกับกระเพาะนะคะ ตัวที่ 2 อันนี้อันตรายมากก็คือจะเป็นไตทำงานหนักนะคะ เพราะว่ายาพวกนี้มีฤทธิ์หดหลอดเลือดที่ไต จะทำให้ไตของเราทำงานหนัก โดยการที่เรากินยาเข้าไปพร้อมกัน 3 ตัว ฤทธิ์ในการลดปวดเท่าเดิม แต่ผลข้างเคียงมันเยอะเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือสรุปอธิบายให้คนไข้เข้าใจเรียบร้อย ก็คือสรุปเลือกเอาตัวเดียวนะคะ เป็นตัวที่มันเหมาะกับอาการของเราที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อยาให้เข้าร้านที่มีเภสัชกรเท่านั้นนะคะ